เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆคนคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeerzoS กับเกม Demon Slayer กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเป็น Demon Slayer สายฟรี The Series ใน อี พี ที่สองแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในหนึ่งวันนี้ผมทำอะไรไปบ้างนะครับในวันที่สองนี้เนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจาก story ก่อนเลยแล้วกันนะผมก็ใน story ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เข้ามาเล่นไปพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็ story ตันอยู่ที่อ่าต้องติดเลยอ่าต้องใช้เลเวลสามสิบสามนะครับตอนนี้เลเวลผมสามสิบเอ็ดเนาะก็ยังไม่สามารถผ่านได้นะครับผมโอเคเรามาดูกันต่อที่ตัวละครนะครับเมื่อเช้านี้ผมได้ทำการสุ่มฟรีนะครับผมแล้วก็ได้เป็นตัวละครมิสซิริมานะครับหนึ่งครั้งนะครับ <laughs> กดฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็ได้เป็นมิสซิริมาผมไม่ได้เอาอ่าไม่ได้อัดคลิปไว้ก็เลยไม่ได้มีภาพให้ดูนะครับยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ครับมันจะสามารถกดสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งทุกวันนะตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ครับ summon สามครั้งนะผมสุ่มไปแค่สองครั้งนะครับก็มี อ่ามันจะมีให้กดฟรีสองครั้งเนาะก็จะเป็นตรงนี้หนึ่งนะครับแล้วก็ ใน basic อีกหนึ่งครั้งเนาะก็ <laughs> กดฟรีได้มานะครับอันนี้ <laughs> โอเคถือว่าโชคดีไหมก็โชคดีแหละก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าภายในคลิปวิดีโอนี้ผมจะสามารถได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เพิ่มไหมเพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้สะสมมาทั้งหมดสี่สิบเจ็ด ตัวแล้วนะผมก็อีกสามตัวผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะหาจากไหนแต่มันพอจะมีอยู่นะแต่ผมก็ แค่ไม่รู้ว่าจะแลกดีไหมนะผมก็คือในตรงนี้เนาะก็คือผมอยากได้เป็น อ่า ตัวแดงก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> อยากเก็บให้ได้ก่อนแต่ผมคิดว่าน่าจะพอนะผมซื้อเลยแล้วกันเนาะให้มันครบห้าสิบนะครับผมผมคิดว่าน่าจะผมน่าจะเก็บทันเนาะอีกร้อยเดียวเองนะครับผมเหลือเวลาตั้งหลายวันเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวละครเอาเป็นว่าแนะนำตัวละครคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมก็ดูในทีมผมก่อนแล้วกันตอนนี้ทีมผมก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลยนะผมก็ได้อะไรก็ใช้นั้นไปก่อนนะ <laughs> อ่าซากอนจิผมได้ฟรีมาในวันที่สองนะครับตรงนี้น้องก็จะได้ซากอนจิฟรีมาตัวหนึ่งแล้วก็เป็นทันจิโร่ที่สุ่มให้ดูเมื่อวานแล้วก็เป็นมิซึริที่ผมบอกว่าผมสุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ในวันที่แปดเราจะได้เคียวจูโร่ที่เป็นร่างเสาหลักมานะครับผม ก็เป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยก็ถ้าใครได้ก็ แนะนำให้ปั้นไว้ใช้ได้เลยนะครับผมส่วนตัวละครที่ผมอยากได้ก็จะเป็น กิยูร่างชุดวอร์มนะครับผม แล้วก็จะเป็นอ่าชิโนบุนะครับผมร่างชุดวอร์มเหมือนกันนะผมเป็นชุดเขาเรียกว่าอะไรชุด Academy นะครับผม โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากได้ก็เป็นเคียวจูโร่นะครับผมเป็นเคียวจูโร่ร่างที่ไม่ได้ใส่อ่าผ้าคลุมเสาหลักนะครับผม ก็จะมีหลักๆก็เป็นสี่ตัวนี้นะผมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่าผมหาเคียวจูโร่อีกร่างหนึ่งไม่เจอ อ๋อนี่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 เคียวจูโร่ร่างเสาหลักนะผมก็จะเป็นสี่ตัวนี้หลักๆที่แบบว่าถ้าได้มาต้นเกมก็ปั้นใช้ยาวๆไปเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอ่า ผมลืมนะอันนี้ <laughs> ขอขออภัยด้วยก็จะเป็นซากอนจินะผมเพราะว่าซากอนจิมันแจกเยอะนะผมก็ได้มาก็ให้ทำการปั้นใช้ได้เลยนะครับสำหรับซากอนจิเนาะ เพราะว่ามันแจกค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวนึงที่ก็เก่งใช้ได้เลยนะครับผมก็แจกเยอะแล้วก็ใช้ปั้นลงทีมไปก่อนนะผมสำหรับสายฟรีอย่างผมก็เลือกอะไรมากไม่ได้นะผมได้อะไรก็ใช้อันนั้น <laughs> ก็ซากอนจิก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะผมแล้วก็เคียวจูโร่อ่าเคียวจูโร่ร่างเสาหลักผมก็น่าจะปั้นใช้ยาวๆเพราะว่ามันแจกฟรีในวันที่แปดเนาะก็คือผมจะปั้นตัวที่ผมจะได้ก่อน แบบได้ชัวร์ๆนะผมว่าเป็นการไม่เสียเวลากดเลยแล้วกันนะผมสิบครั้งแรกเนาะ ผมก็แค่หวังว่าผมจะได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ เพิ่มอีกสักตัวในห้าสิบตัวนี้นะผม โอเคอุ้ยได้มาเป็นอ่า ชื่ออะไรนะเอ็นมูหรือเอ็นมานะเอ็นมู โอเคเป็นเอ็นมูร่าง เอส อาร์ นะผม โอเคต่อในรอบที่ยี่สิบนะผม ก็จะออกมาเป็นโอ้เป็นอิโนสุเกะร่างใส่หน้ากากนะผม โอเคเป็นอิโนสุเกะร่าง เอส อาร์ นะผม โอเคต่อกันที่รอบที่สามสิบครับ รอบที่สามสิบโอ้ได้มาเป็นเกนยะนะผม อุ้ยได้เป็น เอส อาร์ สองตัวเลยนะเมื่อกี้เป็นมาโกโมะอีกตัวหนึ่งนะผม โอเค รอบนี้ได้ เอส อาร์ มาสองตัวเนาะ โอเคโอเคเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยต่อที่รอบที่สี่สิบนะผม จะหมดแล้วนะเพื่อน ยังไม่เห็นวีแววเลยโอเป็นอินมุอีก ตัวหนึ่งนะผมเป็นร่าง เอส อาร์ เนาะ จะหมดแล้วขอละ เอื้อ <laughs> โอเคสิบครั้งสุดท้ายนะผม น่าจะ แห้งหรือเปล่าโอ้โหทำไมแววแห้งมาแต่ไกลเลยได้มาโกโมะมานะครับเมื่อกี้ ก็ถือซะว่าผมใช้ดวงไปหมดแล้วกับมิสซิลีเมื่อเช้าแล้วกันนะ <laughs> โอเคก็เท่ากับว่าเมื่อวานผมได้ เอส เอส อาร์ สองตัวเนาะวันนี้ก็ได้มาเพิ่มอีกตัวเดียวนะผมถ้าไม่รวมอ่าตัวที่แจกฟรีอย่าง ซากอนจินะครับส่วนตรงนี้ผมจะทำการเลือกเป็นที่ผมคิดไว้ผมคิดว่าผมน่าจะเลือกเป็นอ่าเคียวจูโร่ร่างที่ไม่ใช่ไม่ใช่เสาหลักนะผม อาจจะเลือกมาแล้วก็ค่อยๆปั้นไปนะผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูอ่าตัวละครสักเล็กน้อยเนาะ ผมรับของรับเพชรฟรีตรงนี้ก่อนละกัน ได้ครั้งแรกมันจะได้เพชรฟรีนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ถ้าเป็นระดับ เอส อาร์ เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ รู้สึกจะได้หนึ่งร้อยนะแล้วก็ระดับ อาร์ ได้ห้าสิบนะผม ส่วนระดับ N น่าจะได้สามสิบมั้งผมจำไม่ได้เนาะอันนี้ผมมาอัพตัวละครระดับ R ขึ้นเป็นสีทองก่อนแล้วกันนะผมเป็นห้าดาวเนาะ ก็ตัวไหนก็ได้นะ <laughs> อันนี้คือตัวไหนก็ได้เลยนะผม ถ้าตัวไหนพอก็ อัพตัวนั้นไปเลยนะผมแล้วก็ตอนนี้อัพด้วยเนซึโกะจังผมไม่ได้ใช้แล้วนะขอบคุณมากที่แบกช่วงต้นเกมมานะผมทุกตัวละคร <laughs> ทุกตัวละครที่แจกฟรีช่วงแรกๆเลยนะผมก็เดี๋ยวผมจะมาทำการ อัพอ่าทันจิโร่ขึ้น สองดาวแดงเลยแล้วกันนะผม โอเคมาดูก่อนว่าของผมพอหรือเปล่าเนาะ โอเคพอเนาะก็เดี๋ยวผมจะอัพใช้เป็นอ่าเนซึโกะสีม่วงที่เพิ่งอัพขึ้นมากับเนซึโกะอีกร่างหนึ่งนะผม โอเค แล้วว่าแต่เนซุโกะร่างนี้ผมได้มาตอนไหนอะเมื่อกี้เปิดเหมือนไม่ได้นะ <laughs> ช่างมันไม่เป็นไรครับ อัพขึ้นสองดาวแดงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทันจิโร่นะ โอเค ถ้าเป็นไปได้ผมน่าจะอัพมาคุโมะขึ้นด้วยดีไหมเพราะว่าสุดท้ายยังไงแล้วในอนาคตเราก็ต้อง อ่าถ้าเราอัพดาวไปสูงๆแล้วดาวแดงมันก็เอามากินได้เหมือนกันนะผม โอเคก็เดี๋ยวใส่ไปเป็นทันจิโร่กับ อ่าซาบิโตะแล้วกันอ่าเหลือมาคุโมะไว้อ้าว หินเหลืองไม่พอ <laughs> โอเคอัพไม่ได้นะผม <laughs> ขึ้นสองดาวแดงได้ตัวเดียวนะผมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมอัพอิโนสเกะขึ้นดาวแดงได้ไหม อ่า เซนอิสึผมไม่น่าได้ใช้อ่ะไออิโนสเกะมันแท้งดีอยู่นะโอเคผมอัพขึ้นเลยแล้วก็มีแพ็คเด้ง <laughs> แล้วก็มีแพ็คเด้งเมื่อกี้ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีมผมเนาะวันที่สองก็จะดันพลังได้ประมาณนี้เลยทีมที่ใช้ก็เป็นแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นอิโนสเกะอ่าทันจิโร่ซากอนจิมาโกโมะแล้วก็มิสซิลี่นะครับผม อ๋อแล้วก็ตอนเลเวลสามสิบเอ็ดเนาะตอนเลเวลสามสิบเอ็ดจะปลดอ่า Infinity อ่า Infinity City ตรงนี้เปิดมานะผมผมแนะนำว่าให้เลือกตีเป็นอันดับแรกนะผมเลือกตีอ่า monster เป็นอันดับแรกเพราะว่าเราจะได้แต้มอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับจะเป็น ผมเรียกมันว่าแต้มองุ่นอะ <laughs> เพราะมันเหมือนองุ่นอะก็เอามาแลกของนะครับผมตัวนี้ก็สำหรับตัวละครที่แนะนำให้แลกผมแนะนำให้แลกเป็นอ่า สองตัวนี้นะครับผมผม <laughs> แล้วก็อีกตัวอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้แลกทุกอาทิตย์ก็คือเป็นกุญแจอันนี้นะผมแลกได้อาทิตย์ละสองครั้งนะครับผมแล้วเราจะสามารถหลังจากที่เราเก็บครบสี่สิบกุญแจนะมันจะมีกิจกรรมทุกๆอาทิตย์หรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้นะผมถ้าสมมติเราเก็บครบสี่สิบกุญแจเราจะสามารถได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ฟรีหนึ่งตัวเลยนะผมก็อ่าเอากุญแจให้ครบทุกอาทิตย์นะผมแล้วก็แต้มเหลือค่อยมาเอาตัวละครนะผม ตรงนี้นะผมก็ให้เลือก ตีมอนมากกว่าอ่าอีเวนต์อื่นๆนะครับผมโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับผมตอนที่อ่าหลังจากที่เราตีไปแล้วมันจะมีให้กดลัดอันนี้ผมกดไปหมดแล้วนะครับผมผมอยากแนะนำว่าอย่าเพิ่งกดอ่า ข้ามหรือ skip ไปนะครับให้เรากดดูก่อนว่าพลังที่มันใช้ในขั้นถัดไปอ่า พลังเราใกล้ถึงหรือยังนะครับผมถ้าสมมติว่าใกล้ถึงแล้วผมแนะนำว่าให้รอไปตีก่อนนะครับผมอย่างตอนนี้เมื่อกี้นี่มันใช้แสนหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ผม เก้าหมื่นแปดพัน แล้วมันเหลืออีกนิดเดียวผมจะสามารถอ่ามาตีขั้นถัดไปได้แล้วมันจะได้ของที่เยอะกว่านะผมยังไงก็ตัวนี้ก็อยากแนะนำให้ อ่าดูพลังของตัวเองก่อนแล้วค่อยกดข้ามนะผมถ้ามันดันไปไม่ถึงจริงๆแล้วก็ค่อยกดข้ามนะครับอย่างผมสองอันนี้ก็คือผมตีรอบแรกไปไปแล้วแต่ว่า อ่าอีก สองรอบเอ้ยอีกรอบนึงมัน พลังผมใกล้ถึงผมก็เลยดองไว้นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ่าอันนี้เป็น Final Selection นะผมตรงนี้ก็ให้ตีไปเลยนะครับไม่ต้องดองนะผมตีได้เท่าไหร่ก็ตีไปเลยอย่างตอนนี้ผมก็ตีอยู่ที่ชั้นหกสิบเอ็ดนะผมยังตีไม่ผ่านเนาะก็ตีได้เท่าไหร่ก็ตีไปเลยนะผม แล้วก็อันนี้ผมแนะนำว่าให้เราทำการเล่นอ่าด่าน ถัดไปให้ให้ให้เสร็จก่อนนะผมอย่างตอนนี้ผมติดอยู่ที่เลเวลอีกสามสิบสองถึงจะปลดด่านถัดไปเนาะเพราะว่าตรงนี้มันจะสามารถกดอ่า Quick Battle ได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นให้เราเล่นจนตันก่อนแล้วค่อยมากดลัดตรงนี้นะครับเพราะว่ามัน Quick Battle ได้ครั้งเดียวเนาะเพื่อที่เราจะได้ของให้คุ้มค่าที่สุดเนาะ แล้วก็ส่วนถัดมาตรงนี้น่าจะเป็นส่วนที่ผมมองว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้วเพราะเราไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> กดเข้ามาตีนะผมแล้วผมก็กดออกไปเลยนะอันนี้ผมตีไปแล้วเนาะก็เลยให้กดเข้าอ่ากดเข้าไปดูให้ไม่ได้นะผมซึ่งเราสามารถอ่าแชร์ตัวละครของเราให้คนอื่นใช้หรือเราไปเอาตัวละครของอื่นมาใช้ก็ได้เหมือนกันนะผมตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวผมน่าจะเอาตัวละครอย่างชิโนบุหรือไม่ก็สักตัวหนึ่งมาช่วยในทีมนะผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวละครก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่ามัน ยังไม่อัปเดตนะผมมันยังเป็นเมื่อกี้มันยังเป็นอ่าทันจิโร่หนึ่งดาวแดงอยู่เลยตอนนี้มันเป็นสองดาวแดงแล้วผมก็ใส่ไว้เผื่อคนอื่นเอาของผมไปใช้นะผม ก็ช่วยๆกัน <laughs> แล้วก็ของรางวัลค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับตรงนี้ใครผ่านได้ด่านสูงๆก็ เยี่ยมไปเลยนะผมส่วนแรงอ่า <laughs> ก็ไม่ต้องไปดูแล้วของผมมันได้แค่นี้เองอ่าอยู่อันดับที่สามสิบแปดนะผมผ่านได้แค่หกสิบกระดานนะ โอเคสำหรับตรงนี้ก็จะน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับระบบที่เปิดมาใหม่ๆนะผมก็เพชรผมจะ เล่นเหมือนตอนผมเล่นวันพันแมนเลยนะผมก็คือผมจะไม่ใช้ เพชรในการอ่ากดตู้ธรรมดาเลยเพราะว่าผมมองว่ามันไม่คุ้มนะผมว่า ผมมองว่าอ่าตั๋วที่เอามาใช้เปิดตู้นี้หาค่อนข้างง่ายเลยนะผมเกมมันแจกเยอะครับเพราะว่าตัวอ่าเกมเกมนี้มันค่อนข้างนี้ตัวละครนิดนึง เพราะฉะนั้นเกมมันก็เลยแจกตั๋วสุ่มมาให้ค่อนข้างเยอะนะผมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเอาเพชรมาลงกับ อ่าตู้แบบนี้นะผม ให้เราไปลงกับอย่างอื่นแล้วกันนะผมอย่างนี่วันที่สามก็ได้อีกสิบนะผมเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนาะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งอ่านี่ครับ นี่ก็ได้อีก สิบแล้วแค่นี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยแค่ล็อกอินผมก็ได้มาประมาณ ยี่สิบสามสิบ ใบแล้วนะ <laughs> วันพรุ่งนี้เนาะในวันที่สามยังไม่ทำอะไรเลยนะผมก็เลยมี ตรงนี้อีกนะผมได้อีกห้านะผม ถ้าเราทำถึงในวันพรุ่งนี้เนาะได้อีกห้าใบนะผมแล้วก็ตรงนี้น่าจะผมน่าจะทำเอาเคียวจูโร่ไม่ได้เพราะว่า มันต้องซื้ออ่าแพ็กการ์ด skip อ่าผมเรียกเป็นอันนั้นนะเป็น premium card เนาะกับ advanced premium card สองอันนี้เพื่อที่จะปลดล็อกอ่าเคียวจูโร่อันนี้ผมน่าจะไม่ได้นะผมก็ไม่เป็นไร แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นส่วนตีบอสผมอยากแนะนำให้ดันพลังมาตีให้มันครบผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าผมจะตีผ่าน <laughs> ผ่านไหมผมก็ตีได้แค่สอง สองขั้นนะครับสองขั้นท้ายก็ตีไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่ก็เดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะผมว่าวันนี้หลังจากผมดันพลังเสร็จแล้วผมจะตีไหวไหมเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะ จบลงครบถ้วนแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันก็ข้อมูลผมยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมก็แอบไปดูอ่าพยายามหาข้อมูลเพิ่มสำหรับเกมเกมนี้เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นผมเล่นน้อยจริงๆนะผมตอนนี้ก็หลักๆเลยก็อยากให้วันที่สองให้ดันพลังอ่าดันเลเวลให้ถึงเลเวลสามสิบเอ็ด นะครับผมส่วนอย่างอื่นก็ เล่นอ่าเล่นให้มันตันให้หมดทุกอย่างเลยนะผมก็พยายามเล่น ทุกทุกอันไม่ต้องดองนะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตัวผมต้องขอกราบลาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ See ya bye.